สวัสดีครับ สวดมนต์มหาจักรพรรดิความเพียรสาม วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด ครั้งที่ สี่สิบ ดอนประแจบิน ศูนย์ศูนย์สาม อี พี สอง ครับ แปด บทสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา พาราณสียังวิหารติ อิสิปตะเนมิขทาเย ตัตตะโขภควา ปัญจวัคคีเย ภิกขุอามันเตสิ ทเวเม ภิกขเว อันตาปปชิเตนะ นะเสวิตัพพา โยจายังกาเมสุกามะ สุขันริกานุโยโค หีโนคัมโมโปตุชนิโก อนะริโย อนัตถสัญหิโต โยจายังอัตตกิริ อัตตกิระมะฐานุโยโค ทุกโขอนะริโย อนัตถสัญหิโต เอเตเตภิกขเว อุโภอันเตอนุปคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณีญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ กตมาจะสาภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณีญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อายะเมวะ อริโย อัฏฐังคิโกมัคโค ไสยะถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อายังโขสาภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณีญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อิทังโขปะนะภิกขเว ทุกขังอริยสัจจัง ชาติปิทุกขา ชราปิทุกขา มรณัมปิทุกขัง โสกปริเทวะทุกขะ โทมนัสสุปายาสาปิทุกขา อปิเยหิสัมปโยโคทุกโข ปิเยหิวิปโยโคทุกโข ยัมปิฉังนะละพัตติตัมปิทุกขัง สังขิตเตนะปัจจุปาทานขันธาทุกขา อิทังโขปะนะภิกขเว ทุกขสมุทโย อริยสัจจัง ยายังตัณหาโปโนภวิกา นันทิราคะสหคตา ตัตตะตตาภินินทินี ไสยถีทัง กามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา อิทังโขปะนะภิกขเว ทุกขนิโรโท อริยสัจจัง โยตัสสาเยวะ ตัณหายะอเสสวิราคะ นิโรโท จาโคปติ นิสสโค มุตติ อนาระโย อิทังโขปะนะ ภิกขเว ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง อะยะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโค ไสยะถีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขมนิทัง ทุกขังอริยสัจจัง ปริญญายันติเมภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจัง ปริญญาตันติเมภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจัง ปหาตัพพันติเมภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขมนิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจังปะหีนันติเมภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเมภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจัง สัจฉิกาตัพพันติเมภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธ อริยสัจจัง สัจฉิกะตันติเมภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทัง ทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาเวตัพพันติเมภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ยาวะกีวันจะเมภิกขเว อิเมสุจตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยัตถาภูตังญาณทัสสนัง นะสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหัง ภิกขเวสัทเทวเกโลเกสมารเกสัพพัมมเกสัสสมณพราหมณิยาปชายะสัทเทวมนุสสายะ อนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยะโตจะโขเมภิกขเว อิเมสุจตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอัฏฐาหังภิกขเว สัทเทวเกโลเกสมารเกสัพพัมมเกสัสสมณพราหมณิยาปชายะสัทเทวมุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง ญาณัญจะปัณณเมทัสสนังอุทปาทิอากุปาเมวิมุตติ อายมันติมา ชาตินัตถินะ นัตถิธานิปุนัพพโวติอิทมโวจะภควา อัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโต ภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะ ปะนะวยากะละนัสมิงพัญญ มาเนอายัสสมโตโกนทัญญัสสะวิรชังวีตมะรัง ธัมมจักขุงอุทปาทิยังกินจิสมุทยะธัมมัง สัพพันตังนิโรธธัมมันติ ปวัตติเตจะภควโตภควตาธัมมจักเก กุมมาเทวา ภุมมาเทวาสัทธมุสสาเวสุงเอตัมภควตาภารณสียังอิสิปตะเนมิขทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปวัตติยังสมเนนวาพรามเนนวา เทเวนวามาเรนวาพรหมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวา จาตุมมหาราชิกาเทวาสัทธมุสสาเวสุง จาตุมมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวา ตาวติงสาเทวาสัทธมุสสาเวสุง ตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวา ยามาเทวาสัทธมุสสาเวสุง ยามานังเทวานังสัทธังสุตวา ตุสิตาเทวาสัทธมุสสาเวสุง ตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวา นิมมานรตีเทวาสัทธมุสสาเวสุง นิมมานรตินังเทวานังสัทธังสุตวา ปะละนิมมิตวสวัตตีเทวาสัทธมุสสาเวสุง ปะละนิมมิตวสวัตตีนังเทวานังสัทธังสุตวา พรัมมกายิกาเทวาสัทธมุสสาเวสุง เอตัมภควตาภารณสิยัง อิสิปตะเนมิกะทาเย อนุตตรังธัมมจักขังปวัตติตังอัปปวัตติยัง สมเนนวา พรามเนนวา เทเวนวา มาเรนวา พรัมมุนาวา เกนะจิวาโลกัสมินติ อิติหะเตนะ ขะเนนะ เตนะมุหุตเตนะ ยาวะพรัมมโลกา สัทโท อัพภุคัจคัจฉิ อะยัญจะ ทะสะสะหัสสีโลกธาตุ สังกัมปิ สัมปะกัมปิ สัมปะเวทิ อัปปะมาโนจะโอราโล โอภาโสโลเกปาตุระโหสิ อติกัมเมวะ เทวานังเทวานุภาวัง อัตโขภควา อุทานัง อุทาเนนะ อุทาเนสิ อัญญาสิวัตโพโกณทัญโย อัญญาสิวัตโพโกณทัญโยติ อิติหิหัง อายสมโตโกณทัญญัสสะ อัญญาโกณทัญโย ตะเววะนามังอโหสีติ เก้า พุทธานุสติ อิติปิโสภควา อรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สิบ ธัมมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิติ สิบเอ็ด สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาลิปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคคลา เอสภควโตสาวกสังโฆ อาหุนายโย ปาหุนายโย ทักขินายโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ สิบสอง สักกตวา สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานัง พุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพ ทุกขาวูปะสเมนตุเต สักกตวาธัมมรัตนัง โอสถังอุตมังวรัง ปริลาหูปะสะมะนัง ธัมมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพ พยาวูปะสเมนตุเต สักกตวาสังฆรัตนัง โอสถังอุตมังวรัง อาหุนายยังปาหุนายยัง สังฆเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพ โลคาวูปะสเมนตุเต สิบสาม พระคาถาชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามรังสวาหนังจตุสจาสพังรสังเยปิวิงสุนราสภา ตันหังกราทโยพุทธาอัทวีสตินายกา สัพเพปฏิติตาไมหังมัตตเกเตมุนิสลาสีเสปฏิติโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปฏิติโตไมหังอุเรสัพพคุณากโร หัตถเยเมอนุรุตโตสาลีปุตโตตถาคิเน โกนทัญโยปิติภาคสมิงโมคันราโนจวามเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงันทลาวุรา กัสสโปจมหานาโมอุภาสุงวมโสตเก เกสันเตปิติภาคสมิงสุริโยวะปปังกโร นิสินโนสิริสัมปันโนโสปิโตมณิปุงคโว กุมารกัสสโปเทโลมเหสีติตวาตโก โสไมหังวัตเนนิจังปฏิทาสีคุณากโร ปุณโณวิมาโรจอุปารีนันทสีวรีเทลาปัจจอิเมชตานราเตติลกามมะ เซสาสีติมหาเทลาวิชิตาชินสาวกา เอตาสีติมหาเทลาชิตวันโตชิโนลสาชลันตาสิรเตเชนะอังคมังเคสุสันติตา รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตกัง ทัชคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมารกัง คันธโมรปิตัญจะอาตานาติยสุตกัง อากาเสชะนังอาสิเสสาปกสันทิตา ชินานานาวัฏสังยุตาสัตตปาการลังกตา วาตาปิตาชิชันธาตาภัยราชตุปัทวา อาเสสาวิริยังยันตุอนันตชินเตชะสา วัสโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเล ชินะปัญชละมะชัมหิวิหารันตังมหิตะเร สัทธาปาเรนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวมันโตสุกโตสุลโค ชินานุภาเวนะชิตุปัทโว ธัมมานุภาเวนะชิตลิสังโฆ สังขานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปริโตจารามิชินปัญชเลติ สิบสี่ บทสวดพาหุงมหากา พาหุงสหัสสมภินิมมิตสาวุทันตัง คลีเมขรังวุทิตโครสเสนมารัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังครานิ มาราติเลกมภิยุตติตสัพพรติง โครัมปนาลวกมะขมทัตยคัง ขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังครานิ นาราคิลิงคชวรังอติมัตถภูตัง ทาวะคิจักกมสนีวสุธารุนันตัง เมตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังครานิ อุคิตขะขมติหัตถสุธารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุลิมารวันตัง อิทธิพิสังกตมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังครานิ กตวานกัตถมุทรังอิวคัพพินียา จินจายทุตถวจนังชยกายมัชเช สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังครานิ สัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุง วาทาพิโลปิตมนังอติอันทภูตัง ปัญญาปทีปชริโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังครานิ นันโทปนันทพุชคังวิพุทังมหิทธิง ปุตเตนะเทระพุชเคนะธมาปยันโต อิทธูปเทสวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังครานิ ทุกขหัตถิทิพุชเคนะสุทัตถหัตถัง พรัมมังวิสุทธิจุติมิตถิปกาพิธานัง ญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังครานิ เอตาปิพุทธชยมังคระอัตตคาทะโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันตี อิตวานะเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอธิกเมยยนโลสปัญโย มหากาลุนิโกนาโถหิตายสัพพปานินัง ปูเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังครัง ชิยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัตโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเร อปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโปคะเร อภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปโตปโมทติ สุนัขตังสุมังครังสุปปาตังสุจิตัง สุขโนสุมุโทจาสุยิทังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทีเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานาลพันตเทปทักขิเนภวตุสัพพมังครังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังครังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังครังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเต สิบห้า ปฏิ ทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสถิงกโรนเตทะวิหารมันทะเร เถราจะมัชชา นวกาจะภิกโว สารามิกาทานปตี อุปาสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสรา สัปปานะภูตา สุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันทะ สัมภวา สังเสทชาตา อะทโวปปาติกา นี นียานิกัง ธัมมวรังปฏิจะเต สัพเพปิทุกขัสสะกะโรนตุสังขยัง ทาตุจิรังสัตตังธัมโม ธัมมัทธราจะปุคครา สังโฆโหตุสมโควะ อัฏฐายะจะอิตายะจะ อัมเหรักขตุสัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน วุตติงสัมปาปุไนยะปุไนยามะ ธัมเมอริยปะเวทิเต ปะสันนาโหนตุสัพเพปิ ปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทารังปเวชฉันโต กาเรเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายะสัตตานัง สมิทธังเนตุเมทะนิง มาตาปิตาจะอัตระชัง นิจจังรักขันติปุตตกัง เอวังธัมเมนะราชาโน ปะชังรักขันตุสัมปทา สิบหก เทวตาอุยโยชนะคาถา ทุกขปตาจะนิทุกขา ภยปตาจะนิพพยา โสกปตาจะนิโสกา โหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิ สัมภตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทะทันตุสัทธายะ สีรังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ คัสสันตุเทวตาคตา สิบเจ็ด สุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพัง สุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันตะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส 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 ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ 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 บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการเจริญวิในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่คือ อายุ วรรณะ สุขะ พละ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกคนทุกท่านเทอญ สาธุ สาธุ สวัสดีครับ